สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้จะขอนำเรื่องเล่าคำทำนายขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เตือนศิษย์ไว้ก่อนละสังขาร เป็นคำทำนายขององค์หลวงปู่แม่นมาก ทำนายเกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยแล้วก็พระสงฆ์ไว้ก่อนที่องค์หลวงปู่จะละสังขาร เป็นเรื่องเล่าของท่านอาจารย์ยาว เรื่องเล่าต่อไปนี้จะมีเนื้อหาสาระฟังแล้วให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญา เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ให้กำลังใจช่องธรรมะเล็กๆของอาจารย์ไผ่ทองสุขนะครับทุกท่าน ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรม มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
หยิบได้อะไรหรือ แม้ทรัพย์สินล้นมือหยิบได้ไหม แม้แต่ร่างเขายังเอาไปเผาไฟ ที่หยิบได้ก็คงแต่แค่บาปบุญ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอาจารย์ยาวดำเนินรายการเหมือนเดิม หากจะกล่าวถึงคำเตือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในสมัยที่หลวงปู่มั่นท่านพักจำพรรษาอยู่ที่บ้านหนองผือนาในครับท่านผู้ฟัง พระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้ปรารภเตือนบรรดาลูกศิษย์ของท่านว่าใครจะรีบเร่งทำความภาคเพียรก็ให้รีบทำเอา ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ศาสนามิจฉาทิฏฐิจะเกิดมาก คนฉลาดมีน้อย เขาจะจูงไปเหมือนวัวเหมือนควาย มองไปทางใดก็มีแต่ไฟทั้งนั้นรอบด้าน ซึ่งได้แปลความว่า ใครจะรีบเร่งทำความภาคเพียรก็ให้รีบทำเอา ต่อไปในอนาคตข้างหน้าศาสนามิจฉาทิฏฐิจะเกิดมาก คนฉลาดมีน้อย เขาจะจูงไปเหมือนวัวเหมือนควาย มองไปทางไหนก็มีแต่ไฟทั้งนั้นรอบด้าน หลังจากที่ท่านพักอาพาธอยู่ที่วัดป่าบ้านกลางโนนภู 11 วันแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ในอาราธนาองค์หลวงปู่มั่นนอนในเปลพยาบาล แล้วนำท่านขึ้นรถเพื่อมาพักณวัดป่าสุทธาวาส ออกเดินทางตั้งแต่เช้าจากพรรณนิคม ถึงวัดป่าสุทธาวาสสกลนครเกือบ 12 นาฬิกา เพราะทางเห็นลูกรัง กลัวจะกระเทือนมาก ท่านก็หลับมาตลอด นำท่านขึ้นกุฏิศิษย์ผู้ใกล้ชิดมีท่านวันท่านลา ผู้จัดที่นอนให้ท่าน ได้ผินศีรษะไปทางทิศใต้ ปกติเวลานอนท่านจะผินศีรษะไปทางทิศตะวันออก ด้วยความผวาผวังจึงพากันลืมคิดที่จะเปลี่ยนทิศทางศีรษะของท่าน เวลาประมาณ1 นาฬิกาเศษท่านรู้สึกตัวตื่นขึ้นจากหลับแล้วพูดออกเสียงได้แต่เออเออแล้วก็โบกมือเป็นสัญญาณ แต่ไม่มีใครทราบว่าท่านประสงค์สิ่งใด มีสมณเณรรูปหนึ่งอยู่ที่นั่นเห็นท่าทางอาการไม่ดี จึงให้สมณเณรอีกรูปไปนิมนต์พระเถระทุกรูป มีเจ้าคุณจูมพระอาจารย์เทศพระอาจารย์ฟันเป็นต้นมากันเต็มกุฏิ เท่าที่สังเกตดูท่านใกล้จะละสังขารแล้วแต่อยากจะเพ่นศีรษะไปทางทิศตะวันออก ท่านพลิกตัวไปได้เล็กน้อยท่านลา พระอาจารย์ล่าเขมปัตโตคงเข้าใจ เลยเอาหมอนค่อยๆผลักท่านไป ผู้เล่าประคองหมอนที่ท่านหนุน แต่ท่านรู้สึกเหนื่อยมาก จะเป็นการรบกวนท่านก็เลยหยุด ท่านก็จะเห็นหมดเรี่ยวแรงขยับต่อไปไม่ได้ และก็สงบนิ่ง ยังมีลมหายใจอยู่แต่ต้องเงี่ยหูฟัง ท่านวันได้คลำชีพจรที่เท้า ชีพจรของท่านเต้นเร็วชนิดรัวเลย รัวจนสุดขีดแล้วก็ดับไปเฉยๆด้วยอาการอันสงบ พระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้เล่าถึงเหตุการณ์ในเวลานั้นไว้ในประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตไว้ว่า องค์ท่านเบื้องต้นนอนสีหไสยาสน์คือนอนตะแคงข้างขวา แต่เห็นว่าท่านจะเหนื่อยเลยค่อยๆดึงหมอนที่หนุนอยู่ข้างหลังของท่านออกนิดหนึ่ง เลยกลายเป็นท่านนอนหงายไป พอท่านรู้สึกก็พยายามขยับตัวกลับคืนท่าเดิมแต่ไม่สามารถทำได้เพราะหมดกำลัง พระอาจารย์ใหญ่ก็ช่วยขยับหมอนที่หนุนหลังท่านเข้าไป แต่ดูอาการท่านรู้สึกเหนื่อยมากเลยต้องหยุดกลัวจะกระเทือนท่านมากไป ดังนั้นการนอนท่านในวาระสุดท้ายจึงเป็นท่าหงายก็ไม่ใช่ท่าตะแคงขวาก็ไม่เชิง เป็นเพียงท่าเอียงๆอยู่เท่านั้นเพราะสุดวิสัยที่จะแก้ไขได้อีก อาการของท่านกำลังดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง บรรดาศิษย์ซึ่งโดยมากก็มีแต่พระกับเณร ฆราวาสมีน้อยที่นั่งอาลัยอาวรณ์ด้วยความหมดหวังอยู่ในขณะนั้น ประหนึ่งลืมหายใจไปตามๆกันเพราะจิตภาวะผวังอยู่กับอาการท่าน ซึ่งกำลังแสดงอย่างเต็มที่ เพื่อถึงวาระสุดท้ายของท่านอยู่แล้ว ลมหายใจท่านปรากฏว่าค่อยอ่อนลงทุกทีและละเอียดไปตามๆกัน ผู้นั่งดูลืมกระพริบตาเพราะอาการท่านเต็มไปด้วยความหมดหวังอยู่แล้ว ลมค่อยอ่อนแล้วก็ช้าลงทุกทีจนแทบไม่ปรากฏ วินาทีต่อไปลมก็ค่อยๆหายเงียบไปอย่างละเอียดสุขุม จนไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าท่านได้สิ้นลมไปแล้วแต่วินาทีใด เพราะอวัยวะทุกส่วนไม่ได้แสดงอาการผิดปกติ เหมือนสามัญชนทั่วๆไปเคยเป็นกัน ต่างคนก็ต่างสังเกตจ้องมองจนตาไม่กระพริบ สุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องพอให้สะดุดใจเลยว่า ขณะท่านลาขันลาโลกที่เต็มไปด้วยความกังวลหม่นหมองคือขณะนั้น พอเห็นท่าไม่ได้การท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์พูดเป็นเชิงไม่แน่ใจขึ้นมาว่า ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ พร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นดูเวลา ขณะนั้นเป็นเวลา 02:23 น.จึงได้ถือเวลามรณภาพของท่าน พอทราบว่าท่านสิ้นไปแล้วเท่านั้นมองดูพระเณรที่นั่งรุมล้อมท่านอยู่เป็นจำนวนมาก เห็นแต่ความเศร้าโศกเหงาหงอย และน้ำตาบนใบหน้าที่ไหลซึมออกมา ทั้งไอทั้งจามทั้งเสียงบ่นพึมพำไม่ได้ถ้อยไม่ได้ความ ใครอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียงอุบอิบพึมพำทั่วบริเวณนั้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบเหงาเศร้าใจอย่างบอกไม่ถูก เราก็เหลือทน ท่านผู้อื่นก็เหลือทน ปรากฏว่าเหลือแต่ร่างครอบตัวอยู่เวลานั้น ต่างองค์ต่างนิ่งเงียบไปพักหนึ่งราวกับโลกธาตุได้ดับลง ในขณะเดียวกันกับขณะที่ท่านอาจารย์ลาสมมุติคือขันธ์ก้าวเข้าสู่แดนเกษม ไม่มีสมมุติความกังวลใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องวุ่นวายอีก ผู้เขียนแทบหัวอกจะแตกตายไปกับท่านจริงๆ เวลานั้นทำให้รำพึงรำพันและอาจอั้นตันใจไปเสียทุกอย่าง ไม่มีทางคิดพอขยับขยายจิตที่กำลังว้าวุ่นขุ่นเป็นตมเป็นโคลนไปกับการจากไปของท่าน พอให้เบาบางลงบ้าง จากความแสนรักแสนอาลัยอาวรณ์ที่สุดจะกล่าว ที่ท่านว่าตายทั้งเป็นเห็นจะได้แก่คนไม่เป็นท่าคนนั้นแหละ ดวงประทีปที่เคยสว่างไสวมาประจำชีวิตจิตใจได้ดับวูบสิ้นลง ปราศจากความอบอุ่นชุ่มเย็นเหมือนแต่ก่อนมา ราวกับว่าทุกสิ่งได้ขาดสะบั้นหันแหลกเป็นจุนไปเสียสิ้น ไม่มีสิ่งเป็นที่พึ่งพอเป็นที่หายใจได้เลย มันสุดมันมุดมันด้าน มันตีบตันอันตู้ไปเสียหมดภายในใจเรา ราวกับโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเป็นสาระ พอเป็นที่เกาะของจิตผู้กำลังกระหายที่พึ่งในอาศัยเกาะพอได้หายใจแม้เพียงวินาทีหนึ่งเลย ทั้งที่สัตว์โลกทั่วไตรภพอาศัยกันประจำภพกำเนิดตลอดมา แต่จิตมันอาภัพอับวัสนาเอาอย่างหนักหนา จึงเห็นโลกธาตุเป็นเหมือนยาพิษเอาเสียหมดเวลานั้น ไม่อาจเป็นที่พึ่งได้ปรากฏแต่ท่านพระอาจารย์มั่นองค์เดียวเป็นชีวิตจิตใจเพื่อฝากอรรถฝากธรรมและฝากเป็นฝากตายทุกขณะลมหายใจเลย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้เข้าสู่อนุปาทิเสนิพพานที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2492 เวลา 02:23 น.สุริอายุท่านได้ 80 ปี 56 พรรษา และได้ประชุมเพลิงเมื่อวันอังคารที่ 31 มกราคม ปีพุทธศักราช 2593 ซึ่งภายหลังได้ก่อสร้างพระอุโบสถในบริเวณที่ประชุมเพลิงและพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตรงบริเวณกุฏิที่องค์ท่านมรณภาพ และภายในพิพิธภัณฑ์ยังได้อัญเชิญพระอัฐิธาตุของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตประดิษฐานไว้ให้ประชาชนได้กราบสักการะบูชากัน อีกทั้งอัฐบริขารของท่านเครื่องใช้ของหลวงปู่มั่นที่แสดงถึงความสมถะเรียบง่ายแบบพระป่ากรรมฐานครับท่านผู้ฟัง กรรมฐานครับท่านผู้ฟัง ในปีพุทธศักราช 2518 ครับท่านผู้ฟัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้เดินทางไปทางภาคเหนือ และก็ได้ไปพักอยู่ที่วัดเม็งรายจังหวัดเชียงราย คราวก่อนเคยมาพักที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว คราวนั้นอากาศหนาวเมื่อนอนลงไป ก็เห็นพระสงฆ์องค์หนึ่งมีความสวยสดงดงาม กำลังหนุ่มมาโบกมาพัดให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจึงถามท่านว่า อากาศมันหนาว โบกให้ผมทำไม พระหนุ่มรูปนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรผมโบกให้แล้วมันอุ่น และก็อุ่นจริงๆ แต่มาคราวนี้ไม่พบพระองค์นั้นเมื่อนอนลงไปก็เห็นแต่ผีมาเป็นพันๆนอนเฉยๆไม่ได้เข้าฌาน เห็นผีมากมายมารับส่วนบุญกัน นอนพัก2 คืนคืนพบแต่ผีทุกคืน ทั้งตอนเช้ามืดแล้วก็หัวค่ำ เมื่อผีมาหาในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ แต่ถ้าว่าคืนนี้คืนสุดท้ายนี่มีเรื่องพิเศษนั่นก็คือคืนนั้นผีมากันมากแล้วก็ผ่านไป ก็เห็นพระสงฆ์เดินมาใหม่ประมาณสัก200 องค์เศษ ห่มผ้าสีกรัก แต่ว่าผิวเนื้อไม่สวยเหมือนกับพระองค์นั้นที่เคยเห็น ไม่มีอาการผ่องใส ท่าทางเดินสงบเสงี่ยมมาก เห็นแล้วน่าเลื่อมใสน่ากราบไหว้บูชา เดินตรงเข้ามาไม่ทันจะถึงตัวก็หายไปหมด ก็เลยสงสัยจึงถามลูกศิษย์ของท่านท้าวมหาราชซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆว่า พระพวกนั้นท่านจะมาเยี่ยมแล้วท่านหายไปไหน ลูกศิษย์ท่านท้าวมหาราชได้ตอบกลับมาว่า นั่นไม่ใช่พระอรหันต์นะขอรับ องค์กรที่ท่านพบนั้นเป็นพระอรหันต์แต่ขณะนี้ไม่ใช่ จึงถามว่า พระพวกนี้เป็นอะไร ท่านก็ตอบกลับมาว่า พวกนี้เป็นเปรตขอรับตั้งใจจะมาขอส่วนบุญ แต่ทว่ากำลังของกฎแห่งกรรมเป็นอกุศลยังมีอยู่มาก จึงยังไม่มีโอกาสจะรับโมทนาได้ เมื่อมาแล้วจึงได้หายไป หลวงพ่อฤาษีลิงดำเองท่านก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระพวกนี้นะหรือเป็นเปรต และเปรตรูปร่างเหมือนพระนี่มีด้วยหรือ เขาก็ได้ตอบกลับมาว่า ถ้าหากทำความชั่วในระหว่างเป็นพระ และก็ตายระหว่างเป็นพระ ก็จะแสดงภาพเดิมที่เป็นพระให้ปรากฏ เมื่อท่านตอบอย่างนี้ก็นึกถึงว่าเคยอ่านพระไตรปิฎกหรือว่าแปลบาลีก็เคยพบเปรตที่มีรูปร่างเป็นพระบ้าง เป็นเณรบ้าง เป็นนางภิกษุณีบ้าง มีไฟไหม้ตลอดตัว มีสภาวุธเสียบแทงอยู่ตลอดเวลาก็มีมาก มีแรงมีกาจิกกินอยู่ตลอดเวลาก็มีมาก จึงได้ถามกลับไปว่า พระพวกนี้ความจริงจริยาก็ดีกว่าฉัน แต่ทำไมพวกท่านจึงไปนรก เขาก็ได้ตอบกลับมาว่า ก็เพราะว่าห่มผ้าสีกรัดแสดงตนว่าเป็นคนบริสุทธิ์ ทำท่าสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเคร่งครัดมัธยัสถ์เหมือนกับพระเทวทัตแต่ว่าน้ำใจของท่านไม่ใช่พระ ไม่ได้ปฏิบัติให้ใจใสสะอาด ตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงสั่งสอน ฉะนั้นพระพวกนี้ตายไปแล้วจึงเสวยทุกขเวทนาในนรกนานพอสมควร แก่กฎแห่งกรรมของเขา เมื่อพ้นนรกมาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเปรต ถึง12ระดับกันเลยทีเดียว เวลานี้เป็นเปรตปรทัตตูชีวิเปรตหรือว่าเปรตระดับที่12แต่กรรมยังหนักอยู่จึงยังไม่มีโอกาสจะโมทนาได้ และก็ไม่สามารถจะเข้ามาใกล้ได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังลูกศิษย์ของท้าวมหาราชท่านอธิบายก็รู้สึกสลดใจว่า พระก็ชอบลงนรกเหมือนกันเป็นเปรตก็มาก ถ้าเราบูชาพระก็ควรจะบูชาพระที่เป็นสุปฏิปันโน ถ้าพระองค์ใดติดในลาภยศสรรเสริญสุขอันเป็นโลกธรรมและก็เราไปบูชาเขา ก็จะเป็นการให้กำลังใจโจร เพราะว่าคนพวกนี้เป็นโจรปล้นความดีของพระพุทธศาสนาและก็ปล้นความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทอีกด้วยครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของวัดเล็กๆแห่งหนึ่งครับท่านผู้ฟังที่อยู่กลางท้องนาตั้งอยู่อย่างสงบ ไม่มีความโด่งดังไม่มีใครรู้จัก ไม่มีแม้กระทั่งวัตถุมงคลขายหรือว่าจำหน่าย แต่ก็มีพระแก่ๆไม่กี่รูปที่พากันตั้งใจปฏิบัติภาวนา และแล้ววันหนึ่งนั้นก็มีพระหนุ่มมาจากต่างจังหวัดคนหนึ่งได้เดินทางมาขอบวชเป็นพระภิกษุ บุคลิกภาพของเขานั้นก็ดูเงียบขรึมพูดน้อยน่าศรัทธา เจ้าอาวาสเองจึงได้รับแล้วก็ได้บวชให้ พร้อมกับได้กล่าวขึ้นว่า คนดีจะมาอยู่ด้วยธรรมไม่ต้องเอ่ยคำก็สัมผัสได้ ไม่นานครับท่านผู้ฟังพระใหม่เองก็เริ่มเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่รักของชาวบ้าน เนื่องจากว่าท่านแสดงพระธรรมเทศนาดีเรียบร้อย สอนเด็กๆให้ไหว้พ่อไหว้แม่ทำบุญสุนทาน ก็เริ่มมีคนเข้ามากราบไหว้มาสักการะแล้วก็มาใส่บาตรทำบุญอยู่ทุกๆวันพระ เวลาผ่านไป3 ปีพระหนุ่มเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ชาวบ้านเองก็ต่างพากันดีอกดีใจ แล้วก็ได้บอกว่า ท่านเป็นคนมีบุญญาณทัศนะท่านสูง ทุกๆวันจะมีคนมานิมนต์ท่านไปเทศนาตามวัดแล้วก็ตามงานต่างๆโดยที่มีคลิปเสียงของท่านแสดงพระธรรมเทศนานั้นถูกแชร์ต่อกันใน Facebook อย่างมากมายครับท่านผู้ฟัง วัดเองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงได้มีศาลาหลังใหม่ มีกุฏิไม้สักที่สวยงาม มีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน แล้วก็มีกล้องวงจรปิด ติดรอบวัด เจ้าอาวาสหนุ่มท่านบอกว่าที่ติดกล้องวงจรปิดนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของวัด ศรัทธาสาธุชนญาติโยมเองก็ได้ช่วยกันบริจาคอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถของแต่ละบุคคล เงินบริจาคจำนวนมากมายครับท่านผู้ฟังได้ถูกนำมาสร้างโน่นสร้างนี่สร้างกุฏิศาลาสร้างห้องน้ำ ไม่ว่าใครจะถวายเงินชื่อของเขา ก็จะถูกติดไว้บนป้ายทองหน้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่ แต่เมื่อทุกอย่างดูเจริญภายนอกแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเงียบๆนั่นก็คือภายในจิตใจของคน พระลูกวัดเองสังเกตเห็นว่าท่านเจ้าอาวาสหนุ่มก็เริ่มใช้ของที่หรูหราฟู่ฟ้า เตียงนอนของท่านก็ปรับแบบไฟฟ้า เครื่องฟอกอากาศก็รุ่นแพงๆ โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ก็เป็น iPhone ท่านก็มีเหมือนกัน บางวันก็เห็นพัสดุจากออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นจากเคอรี่ หรือว่าจาก Shopee หรือต่างๆนานาก็ส่งถึงกุฏิของท่านอยู่ตลอดเวลา มีพระน้องใหม่ก็ได้เอ่ยถามขึ้นเบาๆว่า หลวงพ่อครับ ของพวกนี้ท่านได้มาจากที่ไหน เจ้าอาวาสหนุ่มเองก็ได้ตอบด้วยรอยยิ้มที่สดใส หลวงพ่อก็ได้ตอบกลับมาว่า ญาติโยมเขาถวายมาเราก็ใช้เพื่อพระศาสนาของเรา แต่ศาสนาต้องใช้มือถือถึง3 เครื่องเลยหรือขอรับ พระน้องใหม่ได้เอ่ยถามหลวงพ่อไป อยู่มาไม่นานครับท่านผู้ฟังท่านเจ้าอาวาสก็ได้ประกาศโครงการใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญญาติโยมร่วมสร้างพระใหญ่29 เมตร เพื่อเสริมสิริมงคลแก่หมู่บ้านแล้วก็ประเทศชาติ การสร้างพระนี้ก็เท่ากับว่าการสร้างชีวิตใหม่ มีการออกใบฎีกามีการตั้งโต๊ะเช่าบูชาวัตถุมงคลแถลงข่าว วัตถุรุ่นพระใหญ่เปิดดวงเริ่มต้นเพียง999 บาท เงินทุกบาททุกสตางค์นี้จะเข้าบัญชีของหลวงพ่อเท่านั้น ยอดเงินบริจาคก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับท่านผู้ฟัง ก็มีคนแห่แหนมากราบไหว้ มาขอพรมาร่วมทำบุญกันมากมาย บางคนนี่ก็ลงทุนขายที่ดินที่ไร่ที่นาเพื่อว่าจะมาหวังผล จะมาหนุนบุญใหญ่ของตัวเองเพื่อเปิดดวง แต่ว่าค่ำคืนวันหนึ่ง เจ้าอาวาสเองก็ฝันเห็นชายชราคนหนึ่ง ผิวดำกร้านใส่ชุดขาด ยืนอยู่ที่ปลายเตียงของหลวงพ่อ ไม่พูดไม่จาไม่ไหว้ก็ได้แค่มอง มองด้วยสายตาตรงแล้วก็เย็นเฉียบ ท่านเจ้าอาวาสเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับท่านผู้ฟัง เหงื่อก็ท่วมอก หัวใจของท่านก็เต้นแรง คิดว่าแค่ฝันร้ายไปเท่านั้น แต่ว่าคืนถัดมาก็ฝันแบบเดิมอีก ชายคนเดิมที่ยืนอยู่ที่เดิม แค่ยกมือชี้หน้าแล้วก็พูดขึ้นว่า เงินวัดของกลางอย่าเอาไปใช้ส่วนตัว หลวงพ่อท่านตื่นขึ้นมาหัวใจวิววิวกลางดึกแบบนั้น ท่านเดินลงจากกุฏิครับท่านผู้ฟัง มองดูรอบๆวัดเงียบๆแต่ก็เย็นเยียบผิดปกติ จนอยู่มาวันหนึ่งครับท่านผู้ฟัง หลวงพ่อเองท่านได้ขึ้นแสดงพระธรรมเทศนา ที่ศาลาหลังใหม่ ก็มีคนมาร่วมฟังพระธรรมเทศนารวมเกือบ100กว่าคน ท่านพูดไปเพียง5 นาทีเท่านั้น จู่ๆท่านก็หน้ามืดเป็นลม ท่านล้มท่ามกลางศาลาหลังใหม่ท่ามกลางเสียงร้องของญาติโยม หลวงพ่อถูกหามส่งโรงพยาบาล หมอเองก็ตรวจแล้วก็ไม่พบว่ามีโรคร้ายแรงประการใด แต่ท่านกลับมีอาการเหมือนคนป่วยทางจิตทางใจ มือไม้สั่นพูดไม่เป็นคำ นอนไม่หลับ หลวงพ่อท่านจะเห็นภาพหลอนอยู่ตลอดเวลา เห็นชายแก่ๆในฝันซ้ำๆทุกคืน จนสุดท้ายเองท่านก็ตัดสินใจลาสิกขา ไม่มีใครบอก ไม่มีงาน ไม่มีแม้คำอำลา ท่านเดินหายไปจากวัดในเช้าตรู่ของวันหนึ่ง หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับท่านผู้ฟัง วัดเองก็กลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีคนมากราบไหว้ ไม่มีคนมาทำบุญ ไม่มีการสร้างอะไรใหม่ๆ มีเพียงแค่สายลมที่พัดผ่านระฆังเก่าๆ ได้เตือนใจคนว่า ครั้งหนึ่งเคยมีบางคนที่ใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือ ธรรมะคือสิ่งที่บริสุทธิ์ แต่ปากคนอาจใช้ธรรมะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ได้ เงินวัดคือของกลาง ไม่ใช่ของใครจะใช้ได้ตามใจ ศรัทธาต้องมีปัญญาประกอบ เพราะว่าถ้าหากเราศรัทธาอย่างเดียวแล้ว สุดท้ายคนที่พูดธรรมะปลอม ก็จะครองใจเราได้ง่ายเกินไป ถึงแม้ว่าเจ้าอาวาสรูปนั้นจะลาสิกขาไปแล้วก็ตาม แต่ว่ากฎแห่งกรรมนั้นก็ยังตามเขาไม่หยุด สิ่งที่เขาสร้างอาจจะยังเหลือให้เห็น แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือคำเตือน เตือนว่าธรรมะที่แท้ไม่ต้องพูดมาก แค่ใช้ชีวิตให้ตรงกับคำสอนนั่นแหละ คือพระแท้ และถ้าเราศรัทธาในคนผิด สุดท้ายแล้วเราก็จะหลงทาง แม้จะยืนอยู่ในวัดก็ตาม และถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบผลงานคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยาวขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ